ก็กดนี้ ไปออกวะ เฮ้ยข้างเฮ้ย <laughs> ออกเลยครับออกเลย เห็นว่าเนี่ย ไผ่มาเนี่ยโอ้โหออกเลยเฮ้ยแรดฟอร์ดวะ โอ้โหคุณยายเปิดได้แรดฟอร์ด <laughs> เปิดได้ยายเปิดได้ตัวดีได้แต่
เด็ดฟอร์ดแนวนี้
มันเป็นกองหน้าตัวนี้ตัวดีตัวนี้ตัวดีพลังมากครับทุกคน กราบสวัสดีนะครับชาวอีสานบ้าเป๊กันทุกคนเลยนะครับก็ตอนนี้คุณกำลังรับชม SANTiNO1 นะครับโอเคมื้อนี้กะมีคุณยายนะครับมาเปิดแพ็คให้เรานะครับเป็นแพ็ค MANCHESTE UNITED เด้อ กะมื้อนี้นะครับผมผิดหวังมากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิด ID หลักนะทุกคนผมมีครบทุกตัวแล้วที่มันมาเนี่ยทุกคน ผิดหวังมากเลยนะครับทุกคนบ่ฮู้ว่าสีมาบ่อยซะเหลือเกินให้อย่างนะครับแพ็คแมนยูนี่ไหม โอเคงั้นก็คุณยายนะครับผมจะให้คุณยายเปิดนะครับคุณยายเปิดมังนี่ครับมังนี่กดมังนี่เลย
เนี่ย แบบนี้
แมนเดียวกดเลยกดเดียวบ่เป็นกดข้างกดนี่ ขอดูนะครับว่าพลังหมากจะได้ไหม ยาย กดไม่ได้ละโอเคกดมังนี่ แล้วก็กดนี่ บ่ติดใจ เอากดนี่ไหมกดแบบตึ๊บเลยโอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเขาเอามือยายกดได้นะนี่
เนี่ย
โอเคมาเบิ่งครับพลังหมากโอ้โหไม่แตกนะครับ โอเคใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อ ดูครับคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
74
คุณยายอายุ74นะครับทุกคน ดอกแรกอะใครบ่รู้เด้อ โอเค ผิดหวังครับทุกคนเพราะว่า แพ็คแล้วฟอร์ดเนี่ยผมมีทุกตัวแล้วนะไอดีหลักนะ บ่ผมว่ามันสีมาอย่างบ่อยขนาดนี้นะครับโอเคเหมือนเดิมครับคุณยายกดตรงนี้ ไม่กดตึ๊บแค่นี้พอ ใช่แล้วก็กดตรงนี้ โอเคถูกต้องแล้วก็กดนี่ โอเคแล้วก็กดนี่
มันกดไลค์กดแชร์
<laughs> มันกดไลน์เทียครับ โอ้โหก็ไม่ออกนะครับทุกคน คือเก่าเด้อเขามาฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อโอเค โอ้โหแต่ว่าบอลดำครับ โอ้โหซานโซ่หรือเปล่าครับเบอร์25ซานโซ่ครับโอ้โหเสียดายวะ ทรงผมก็อาจจะเออนิดนึงนะครับทุกคน โอเคซานโชนะครับยายมีโอกาสอีก6ครั้งนะครับโอเคเหมือนเดิม
ไหน
กดนี่
ไหน
โอเค แล้วก็กดนี่ โอเคเหมือนเดิม กดนี่ ไม่ติด โอเคสิแตกวะ โอ้โหก็ยังไม่ออกนะครับทุกคน จังไดครับ โอ้โห แต่ว่าบอลดำมารัวๆเลยนะทุกคน มิสลีดนะครับ เพื่อแพ็กหน้าแรดฟอร์ดมาประมาณเนี่ย โอ้โห มารัวๆเลยครับ บอลดำ โอเค เหลือโอกาสอยู่หาเทียครับ คุณยาย ต่อเลยครับ
มองไหนอีก
มังนี่ครับ มังเดิมเลย โอเค ไม่ติดครับ กดตึ๊บเดี๋ยวไหม โอเค แล้วก็กดนี่ กดนี่ ไปครับสีออกวะ โอ้ ก็ยังไม่ออกนะครับทุกคน โอเค ยังไม่ออกนะครับ โอ้โห เบอร์25คือกันนะครับทุกคน คือเก้าเด้อ ใครเข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ไปครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคุณยาย มีโอกาสอีกซี่ที่อาเด้อ
เนี่ยตรงนี้ทีละ
แม่นอยู่ครับ กดนี้ต่อ กดนี้ต่อ ไปครับ แตกวะ โอ้โห ก็ยังไม่ออกครับ แต่ว่าอังกฤษครับ โอ้โห บอลดำอีกแล้ว เบอร์7เอ้ย บอลดำอีกอย่างบอลทองนะครับทุกคน โอ้โห โอเค ว่าเป็นอย่างครับ เหลือโอกาสอีก3เทียเด้อ โอกาสอีก3เทีย คุณยาย
เดี๋ยว
แม่นอยู่ แล้วก็กดนี่ต่อ กด แล้วก็กดนี้ ไป ออกวะ เฮ้ย ค้าง เฮ้ย <laughs> ออกเลยครับ ออกเลย เห็นว่าเนี่ย ไผ่มาเนี่ย โอ้โห ออกเลย เฮ้ย แรดฟอร์ดวะ โอ้โห คุณยายเปิดได้แรดฟอร์ด <laughs> เปิดได้ ยายเปิดได้ตัวดีได้แต่
เด็ดฟอร์ดแนวที่
มันเป็นกองหน้า ตัวนี้ตัวดี ตัวนี้ตัวดี แม่นเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน โอ้โห ทุกคน พลังมากครับทุกคน
<laughs>
<laughs> ไป เปิดต่อ
อันไหนเนี่ย
นี่ แล้วก็เปิดต่อ
ตรงไหน
นี่
นี่
แม่นเยอะครับ
เตี้ย
นี่ เบิ้งมันสีข้างอีกว่า ถ้ามันข้างอ่ะ ไอคอนแตก โอ้โห บ่ข้างครับทุกคน แต่ว่า โอ้โห บ่ได้ครับทุกคน โอเค บ่เป็นหยังได้ทุกคน เหลือโอกาสอีกเทียหนึ่งนะ โอ้โห ทรงผมก็อาจจะเออหน่อยนะครับทุกคน ไปครับ คุณยายเทียสุดท้ายแล้ว
เนี่ย
แม่นเนี่ย ว่ากดตึ๊บเดียวไหม กดตึ๊บ โอเค แล้วก็กดอันนี้อีกแค่หนึ่ง อ่ะกดอีกเที่ยนึง
มองเลย
กดนี่ อ่ะโอเคไปเบิ้งครับ โอ้โหไม่ค้างครับโอเคการมื้อนี้นะครับได้มาโตหนึ่งนะครับได้แรชฟอร์ดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ ID หลักผมเด้อ การนั่นแหละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อมื้อนี้คุณยายก็ได้ตัวหนึ่งนะครับโอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับโอเคคุณยายมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่ยายสิพูดอีหยังยายบ่ฮู้
<laughs> โอเคงั้นก็ไปแล้วนะครับโอเค